สวัสดีค่ะส.ศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอ Notebook ACER นะคะ Core i3 Gen 5 CPU 2.0 RAM 4 GB Hard Disk 500 GB หน้าจอใหญ่ 14 นิ้วนะคะ มาดูสภาพเครื่องกันนะคะ สติกเกอร์ไม่หลุดไม่ลอกนะคะ คีย์บอร์ดก็ไม่หลุดไม่ลอกค่ะ สวยงาม ด้านข้างใช้ได้ทุกช่องนะคะ อันนี้เป็นช่อง CD ใช้งานได้ค่ะ ฝาหลังนะคะ ไม่ลายนะ ข้างหลังน็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตอนนี้เครื่องออกปี 2016 ค่ะ 6-7 ปีนะคะ อายุเครื่อง มาดูข้างในกันค่ะ มาฟังเสียงลำโพงนะคะ
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูเธอมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตา
ค้นหาข้อมูลลื่นมือนะคะ
เธอมองมาทำให้ตามันสั่นจนต้องมองคนสวยน่า
ลำโพงไม่แตกนะคะ ส.ศิริร้อยเอ็ดจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ